สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 เมษายน 2564 ค่ะ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาชวนปลูกผลไม้ค่ะ ผลไม้ก็มีอยู่หลายอย่างนะคะ เราก็จะเริ่มด้วยผลไม้แบบนี้ก่อนที่เห็นนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ที่เราได้ซื้อมานะคะ อันนี้เขาได้ขยายพันธุ์มาจากไหลนะคะ ต้นก็สมบูรณ์ดี ก็มีหลายต้นนะคะ ตอนนี้มีดอกเริ่มออกมาแล้ว ถ้าต้นสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ปีแรกเนี่ยเขาก็ออกดอกออกผลให้เราได้เก็บทานค่ะ การปลูกสตรอเบอรี่ก็ง่ายๆนะคะ จะซื้อมาแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เขาขยายพันธุ์มาจากไหล ต้นโตแล้วนะคะ ปลูกแล้วแล้วก็เก็บผลได้เลยในปีนี้นะคะ หรือว่าจะลองเพาะเมล็ดก็ได้นะคะ เราก็มีตัวอย่างสตรอเบอรี่ที่เราได้เพาะจากเมล็ด จะใช้เวลานานหน่อยค่ะ อันนี้ก็2ปีนะคะ กว่าจะโตถึงขนาดนี้นะคะ ปีนี้เป็นปีที่2ก็รู้สึกว่าจะมีดอกตุ่มๆออกมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นดอกตุ่มๆออกมา ก็รอลุ้นอยู่นะคะว่าสตรอเบอรี่ที่เราได้เนี่ยจะได้เป็นแบบไหน คือเขาก็มีข้อดีข้อเสียค่ะ ข้อดีของการปลูกด้วยเมล็ดก็ประหยัด ข้อเสียก็คือใช้เวลานานนะคะ 2 ปีถึงจะโตขนาดนี้นะคะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสตรอเบอรี่ที่ได้นี่อาจจะไม่เหมือนพันธุ์แม่หรือสตรอเบอรี่ที่เราเก็บเมล็ดมานะคะ ข้อดีของสตรอเบอรี่ที่เราซื้อไหลมาปลูกเนี่ยก็ให้ผลผลิตไวค่ะ ปีแรกนี่เขาก็ออกดอกออกผลเลยนะคะ อันนี้เพิ่งซื้อมาปีนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มีดอก แล้วก็จะมีผลให้เราได้เก็บทานนะคะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเขามีไหลออกมาเนี่ย เราก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้ไวค่ะ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะ สตรอเบอรี่ต้นนี้เนี่ยเขาขยายพันธุ์มาจากไหลใช่ไหมคะ สตรอเบอรี่ที่ได้นี้ก็จะเหมือนต้นแม่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีข้อดีถึง3อย่าง แต่ก็มีข้อเสียค่ะ ข้อเสียก็คือราคาแพงค่ะ อย่างที่เราซื้อมานะคะ 4-5 ต้นนี่ก็ประมาณ 800 บาท แต่ก็คิดว่าคุ้มนะคะ สตรอเบอรี่ที่เราซื้อมาพันธุ์นี้นะคะ เขามีชื่อว่า Sweet Colossus เป็นพันธุ์ที่มีผลใหญ่เนี่ยนี่มีเป็นพันธุ์นะคะมีผลใหญ่ เราก็เลยลงทุนปลูกดูนะคะแล้วก็ จะเอาไหลไว้ขยายพันธุ์ค่ะ จากที่มี5ต้นนี้นะคะก็อาจจะมีไหลเพิ่มขึ้นเนาะเราอาจจะมีสัก10กระถางไว้ปลูกในปีหน้านะคะ การปลูกนั้นก็ทำได้ง่ายๆค่ะในกระถางนี้เราก็ได้ใส่ดินลงไปเนาะเป็นหน้าดินจากสวนก็ได้ แล้วก็ผสมกับปุ๋ยหมักเองนะคะถ้าไม่มีปุ๋ยหมักเองจะใช้ดินสำเร็จก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปนิดหน่อยอันนี้เป็นปุ๋ยเม็ดสูตร777ค่ะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันในดินก่อนที่เราจะปลูกสตรอเบอรี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ขุดหลุมค่ะ แล้วก็เอาสตรอเบอรี่ออกมาจากกระถาง บีบตรงก้นก็ได้นะคะเขาก็จะออกมาอย่างง่ายๆเนาะ ถ้ารากเข้าพันกันตรงด้านล่างเนี่ยเราก็แยกออกมานิดหน่อยใช้มือดึงแบบนี้นะคะดึงเบาๆ ก็จะช่วยให้รากเดินดีค่ะบางทีรากเขาก็วนอยู่ใต้ก้นกระถางนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาลงปลูกกันนะคะก่อนที่เราจะปลูกนี้นะคะเราดูที่ระดับดินอันนี้ดินในกระถาง ระดับดินนี้นะคะตอนที่เราปลูกอย่าให้ต่ำจนเกินไปนะคะแล้วก็อย่าให้สูงจนเกินไป ถ้าระดับดิน ต่ำจนเกินไปเนี่ยข้างบนนี้ก็จะแห้งนะคะก็จะเจริญเติบโตไม่ดีเนาะแต่ว่าถ้าเราปลูกลึกจนเกินไปนะคะดินอยู่สูงมากจนเกินไปเนี่ยอาจทำให้สตรอเบอรี่ส่วนนี้เนี่ยเน่าหรือตายได้นะคะ เราก็ต้องคอยระวังค่ะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเนาะก็เอาดินกลบแล้วก็กดดินรอบๆเบาๆค่ะ แล้วก็ดูระดับดินนะคะ อย่าให้สูงจนเกินไปแล้วก็อย่าให้ต่ำจนเกินไปค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำด้วยค่ะ แล้วก็รดตรงโคนต้นนะคะ ผลไม้อย่างที่สองที่เราจะปลูกในปีนี้นะคะ คือบลูเบอร์รี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ถ้าเรามาดูใกล้ๆตอนนี้นะคะ เขาก็เริ่มมีดอกตูมออกมา สัก 2-3 อาทิตย์นี้ก็จะเริ่มบานได้ค่ะ อันนี้ดอกตูมก็มีอยู่ตามกิ่งก้านสาขานะคะ นี่ดอกตูมของต้นบลูเบอร์รี่ นี่ค่ะ หลังจากที่เขาบานดอกแล้วนะคะ ก็มีผลบลูเบอร์รี่นะคะ ผลบลูเบอร์รี่ตอนที่เขาแก่ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณต้องการปลูกบลูเบอร์รี่นะคะ ก็ไปซื้อหาได้ที่การ์เด้นเซ็นเตอร์นะคะ เราก็มีต้นหนึ่งเพิ่งซื้อมาได้ไม่นาน ต้นนี้จะเล็กนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการเพาะเมล็ดดูก็ลองได้นะคะ แต่ว่าเขาใช้เวลานานมาก อันนี้เราได้ทดลองเพาะเมล็ดบลูเบอร์รี่ดู 1 ปีเศษๆก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ใช้เวลานานมาก ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ ไม่ทราบเหมือนกันว่ากี่ปีถึงจะได้เก็บลูกบลูเบอร์รี่ค่ะ อันนี้ก็ทดลองสนุกๆดูค่ะ ถ้าต้องการปลูกบลูเบอร์รี่จะให้ดีที่สุดก็ซื้อเป็นต้นมาดีกว่าค่ะ มาปลูกเนาะ เหมือนอย่างเราที่ปลูกนะคะ ปีเศษๆก็นี่ค่ะ ออกดอกออกผลได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญในการปลูกบลูเบอร์รี่นะคะ ดินค่ะ ควรเป็นดินที่มีความเป็นกรดสูง อันนี้เราก็ซื้อดินสำเร็จมาดินที่สำหรับปลูกบลูเบอร์รี่นะคะ ผลไม้อย่างที่3ค่ะ คือต้นแอปเปิลค่ะ วันนี้ได้พามาที่สวนผักนะคะ อันนี้เป็นสวนผักที่เราได้เช่าจากรัฐบาลท้องถิ่นค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่า allotment ค่ะ อันนี้ก็แปลงหนึ่งนะคะ แปลงเดียวนะคะ มีความกว้าง 5 เมตร แล้วก็ความยาว 25 เมตร เราปลูกอะไรก็ได้นะคะ ทั้งผักผลไม้ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นแอปเปิลใกล้ๆกันค่ะ ถ้าเรามาดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยต้นแอปเปิลเนี่ยเขาก็เริ่มมีดอกตูมออกมานะคะ นี่มีดอกตูม เขาก็จะบานภายใน 3-4 อาทิตย์นี้ค่ะ เวลาเข้าบานแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นแอปเปิลที่เราปลูกนะคะ เราก็พยายามตัดแต่งกิ่งให้เขามีต้นเตี้ยนะคะ ความสูงก็ประมาณ 2 เมตรค่ะ เวลาเราเก็บแอปเปิลเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ไม้สอยนะคะ ก็ใช้มือเก็บได้เลยนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ที่เขาออกดอกออกผลมานะคะ เดี๋ยวเราให้ดูค่ะ ต้นเตี้ยแล้วก็เก็บได้ง่ายแล้วก็ดกด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลอีกต้นหนึ่งค่ะ พันธุ์นี้มีชื่อว่าพิโนวานะคะ แล้วก็ถ้าเราเดินมาอีกหน่อย เราก็มีต้นแอปเปิลกาล่าอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ก็แอปเปิลกาล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลไม้อย่างที่4นะคะ ที่เราปลูกนะคะ ที่สวนผัก ก็จะเป็นพุ่มสีเขียวเล็กๆ ที่เห็นนี้นะคะ อันนี้เรียกว่ากูสเบอรี่ค่ะ หรือภาษาไทยอาจเรียกว่ามะยมฝรั่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ เรามีต้นกูสเบอรี่หรือมะยมฝรั่ง2ต้นค่ะ อันนี้ต้นที่1นะคะ แล้วก็ถัดมาก็ต้นที่2ในช่วงนี้เนี่ยเขาก็เริ่มมีดอกนะคะ แล้วก็เริ่มบานดอกเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ดอกก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ดอกเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เริ่มบาน ออกมานิดหน่อย ต้นกูสเบอรี่นี่ก็ปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ อันนี้เราก็ไม่ได้ซื้อมาเนาะ ก็ขอกิ่งจากเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็เอามาปักชำในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ประมาณฤดูใบไม้ผลิเขาก็เริ่มออกรากนะคะ แล้วก็ในปีถัดมานะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเราก็เอามาปลูกลงในดินนะคะ เขาก็เจริญเติบโตเป็นต้นไม้ที่เราได้มาฟรีๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการปักชำต้นกูสเบอรี่หรือมะยมฝรั่งนะคะ ในกระถางนี้เนี่ยเราได้ทำมา 3-4 ปีแล้วค่ะ ก็ยังไม่ได้ย้ายเอาไปปลูกนะคะ ก็ยังอยู่ในกระถาง ที่เราปักชำไว้เขาก็จะเริ่มเจริญเติบโต แล้วก็มีกิ่งก้านสาขา เริ่มมีพุ่มแล้วนะคะ ถ้าดูใกล้ๆเนาะตอนนี้เนี่ยก็มีดอกออกมาด้วยนะคะ เหมือนต้นกูสเบอรี่ต้นที่เราพาไปดูเมื่อกี้2ต้นนะคะ นี่ค่ะ มีดอกออกมา แล้วก็จะมีผลกูสเบอรี่นะคะ เดี๋ยวถัดจากกูสเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดู ผลไม้อย่างที่5ค่ะ คือพลัมค่ะ ที่เห็นนี้ค่ะ อันนี้เป็นต้นพลัมนะคะ เป็นผลไม้อย่างที่5นะคะ ที่เราได้ปลูกเนาะ อันนี้ก็เริ่มมีดอกตูม แล้วก็ดอกก็เริ่มบานเป็นบางส่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ดอกของต้นพลัมก็มีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นดอกสีขาวนะคะ เขาก็จะเริ่มบานในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ค่ะ พลัมที่เราปลูกนี้นะคะ มีชื่อว่าวิกตอเรียค่ะ พันธุ์นี้ปลูกง่ายดูแลง่ายแล้วก็มีรสชาติอร่อยนะคะ หลังจากที่เขาออกผลแล้วตอนที่สุกเขาก็จะมีลักษณะเป็นสีแบบนี้ค่ะ จากต้นพลัมวิกตอเรียนะคะ เรามาดูผลไม้ตรงนี้นะคะ อย่างที่ 6 แล้วก็อย่างที่ 7 นะคะ อย่างด้านซ้ายมือนี่อย่างที่ 6 นี่เป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะ แล้วก็อย่างที่ 7 ด้านขวามืออันนี้เป็นโลแกนเบอร์รี่ค่ะ ทั้งแบล็คเบอร์รี่และโลแกนเบอร์รี่เนี่ยเวลาเขาออกดอกออกผลมานะคะ ตอนที่เขาสุกก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ดูโดยภาพรวมๆเนาะ อันนี้เป็นภาพของปีที่แล้วค่ะ ถ้าเราดูใกล้ๆนะคะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเขาก็จะพักผ่อนนะคะ แล้วก็ใบก็จะร่วงหมดเลย เขาจะผลัดใบ แต่พอถึงช่วงฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งเป็นช่วงนี้นะคะ ซึ่งเป็นต้นเดือนเมษายนเนี่ยเขาก็เริ่มมียอดออกมา ยอดเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็จะผลิตดอกค่ะ แล้วก็ผลิตผลแบล็คเบอร์รี่ให้เราค่ะ แบล็คเบอร์รี่นี่ปลูกง่ายแล้วก็ค่อนข้างดกค่ะ อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็เก็บได้ 6-7 กิโลนะคะ มียอดเหล่านี้นี่ก็จะมีดอกออกมานะคะ นี่ก็มีตุ่มเล็กๆ นี่ก็จะมีดอกออกมาค่ะ บางทีเราปลูกต้นแบล็คเบอร์รี่ไปหลายๆปีนะคะ อันนี้เราก็ปลูกมา 4-5 ปีแล้วนะคะ ก็โชคดีตอนนี้มีกล้าแบล็คเบอร์รี่ที่เข้าออกมาเอง ถ้าเราดูตรงด้านล่างนะคะ ที่เห็นนี้อันนี้เป็นกล้าแบล็คเบอร์รี่ค่ะ ซึ่งได้มาจากต้นแบล็คเบอร์รี่ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็มีรากออกมา ยาวจนถึงตรงนี้นะคะ รากเขาก็มียอดออกมาตรงรากนะคะอันนี้เราก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ขุดไปแล้วก็ไปปลูกที่อื่นได้ อันนี้เป็นต้นแบล็คเบอร์รี่ฟรีๆทั้งหมดเลยค่ะ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคะว่าต้นแบล็คเบอร์รี่ที่เราซื้อมาเนี่ยถ้าสังเกตดูตามลำต้น จะเรียบไม่มีหนามนะคะ ถ้าซื้อแบบนี้ได้ก็ดีค่ะ เวลาเราเก็บก็จะได้ง่ายนะคะ ไม่มีหนามแทงมือเนาะลำต้นจะเรียบค่ะ ใกล้ๆแบล็คเบอร์รี่นี้ก็เป็นผลไม้ที่มีชื่อว่าโลแกนเบอร์รี่นะคะ ก็เป็นผลไม้อย่างที่7นะคะ โลแกนเบอร์รี่เนี่ยเวลาเข้าสุกแล้วก็จะมีสีสันแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วต้นโลแกนเบอร์รี่กับแบล็คเบอร์รี่นี่เขาเป็นญาติกันค่ะ เดี๋ยวเล่าประวัติสั้นๆให้ฟังนะคะ พอดีคุณโลแกนเนี่ยเขาปลูกต้นแบล็คเบอร์รี่ใกล้กับต้นราสเบอร์รี่นะคะ ทีนี้ผึ้งเขาก็ผสมเกสรระหว่าง ผลไม้สองต้นแบล็คเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่นะคะ คุณโลแกนเนี่ยก็เอาเมล็ดมาเพาะนะคะเขาก็ออกมาเป็นพันธุ์ใหม่ ก็เลยชื่อว่าโลแกนเบอร์รี่นะคะ ถ้าเราดูลักษณะผลไม้เนี่ยโลแกนเบอร์รี่เนี่ยจะมีผลคล้ายกับแบล็คเบอร์รี่แต่ว่ามีสีสันคล้ายกับราสเบอร์รี่ซึ่งเป็นสีแดงค่ะ จากแบล็คเบอร์รี่แล้วก็ต้นโลแกนเบอร์รี่นะคะ เราหันมาทางนี้ค่ะ ผลไม้อย่างที่8ค่ะ เป็นแพรนะคะ ต้นแพรหรือสาลี่ อันนี้ก็ปลูกง่ายค่ะ ต้นแพรหรือสาลี่เนี่ยเราก็ซื้อมาพร้อมกับต้นแอปเปิลนะคะ ต้นพลัมด้วย ซื้อมาบริษัทเดียวกันแล้วก็ชุดเดียวกันเลยค่ะ ถ้าเรามาดูมุมนี้นะคะ จะเห็นได้ชัดกว่านะคะ ว่าด้านล่างของต้นแพรเนี่ยเราก็ปลูกดอกไม้นะคะ ที่เห็นเป็นสีเขียวๆเป็นดอกทิวลิป ก็จะเริ่มบานประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ค่ะ ต้นแพรเราก็พยายามตัดแต่งกิ่งให้เขาเป็นพุ่มเล็กๆนะคะ ไม่สูงจนเกินไป แล้วก็เก็บเกี่ยวง่ายไม่ต้องใช้ไม้สอยค่ะ ตอนนี้ต้นแพรเขาก็เริ่มมีดอกตูมออกมานะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ดอกตูมของดอกต้นแพรหรือต้นสาลี่ก็มีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ถ้าเราดูตามกิ่งก้านสาขานะคะ ก็มีดอกออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าดูตรงด้านล่างรอบๆต้นของต้นแพรหรือสาลี่เนี่ยเราก็ปลูกดอกทิวลิป นี่ก็ประมาณสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ ถ้าอากาศอุ่นก็จะเริ่มบานค่ะ ต้นแพรหรือสาลี่ต้นนี้นะคะที่เราปลูกนี้เขามีชื่อพันธุ์นะคะ ชื่อว่า Conference มีรสชาติอร่อยแล้วก็ดกด้วยค่ะ จากต้นแพรหรือต้นสาลี่นะคะ เรามาดูผลไม้สุดท้ายค่ะ แล้วก็หันมาทางนี้นะคะ อันนี้ก็ใกล้กับ อาคารเก็บอุปกรณ์นะคะ ก็มีต้นสูงๆนี่ค่ะ ต้นสูงเยอะเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ปลูกเองค่ะ พอดี เจ้าของสวนคนก่อนเขาปลูกไว้ค่ะ เราก็เลยได้ต้นไม้มาฟรีๆด้วยนะคะ ต้นไม้นี้นะคะ อันนี้เป็น ต้นถั่ว เฮเซลนัทค่ะ อันนี้ก็เป็นถั่วเฮเซลนัทที่เขาใส่ในนัทเทลล่านะคะ ใส่ในช็อกโกแลต นะคะ ก็มีรสชาติอร่อยนะคะ อันนี้ก็ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ เขาก็มียอดออกมา ถ้าเราดูตามกิ่งก้านสาขานะคะ ก็จะมียอดออกมา อันนี้ก็จะมีผลเฮเซลนัทออกมาค่ะ โดยปกตินี่นะคะ ในฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูหนาวเนี่ยเขาก็จะผลัดใบไม่มีใบเหลือเลยนะคะ พอถึงฤดูใบไม้ผลิเขาก็มียอดออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีผล เฮเซลนัทนะคะ ในช่วงประมาณ เดือนสิงหาคมค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ เราก็จะปลูกผลไม้อยู่ 9 อย่างในปีนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากลองปลูกดูบ้างก็ลองดูค่ะ ลองไปดูที่การ์เด้นเซ็นเตอร์นะคะ เขาก็มีผลไม้ขายหลายอย่างค่ะ ขอบคุณมากๆที่แวะมาชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ